สบายดีพี่น้อง มากินข้าวตอนเช้ากับพี่น้องเด้อ
กินกับหยัง คือบ่เว้าเนาะ สบายดี ยามมื้อเช้าพี่น้อง กินข้าวเช้า อาหารเดิมมื้อวานนี่เด้อพี่น้องเด้อ กินของเก่า ป่นปลา ปลานิลอันเก่า นึ่งหน่อข่า <laughs> หนังเป็นหมูร้านนี่ห่อส้ม กินข้าวเช้านำกันนำหลานเด้อ เอฟซีที่ฮักแพงเมิดทุกคนทั้งไทยทั้งลาว ทั้งต่างประเทศ มา มา เอากิน ห่อส้มซื้ออันคนในบ้านนั่นแหละ เพิ่นเอามาขาย จักห่อบ่ หกห่อ หกห่อ 20,000 กีบ เป็นเงินไทยก็ 70 กว่าบาทนั่นแหละ เป็นคักปานหยังแล้ว กิน กินข้าวบ่เว้าบ่ว่าพี่สัง นำพี่นำน้อง โอ้ย เบิ่งหมู่หั้นเป็นเว้าซะพี่น้องเอ้ย แต่สะออนเขาจังวะ อันนี้บ่เว้าหยัง กินเฉยๆ บัดดื้อแนวดื้อ ดื้อได้ บัดแนวบ่ดื้อ บ่ดื้อได้ เออ มันแนวแม่บ่ให้ดื้อ มันดื้อ หลานก็ได้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ดูขยะ อากาศเย็นหนาวพี่น้องเอ้ย
แดดอะไรตอนเช้า
แดดก็แดดเย็น แดดหนาว บ่ได้ฮ้อน แดดยามนี้ ขอบอกขอบใจทุกสิ่งกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อแม่หมอนขอบใจหลายๆลูกหลานญาติพี่น้องหมู่เพื่อนให้กำลังใจเนาะน้องนงทุกสิ่งทุกอย่างแม่หมอนกะ ขอบใจนั่นละ บ่มีหยังสิตอบแทนมีแต่คำอวยพรเด้อให้อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อปีใหม่ปีเมือนให้โชคให้ลาภ ให้พบแต่สิ่งดีๆเด้อ ยังบ่เฮิงกระเทิงปีใหม่เลยเนาะเดือนหน้า ปีใหม่ล่ะ ประเทศก็ยังบ่เปิด จักยามใดสิเปิดบ่ได้ไปเที่ยวแล้วประเทศบ่เปิด ไปไสก็บ่ได้ไปจำเจแต่ในเรือนนะพี่น้อง อยู่บ้านไผบ้านมัน คือว่าพม่าก็ระเบิดอีกละ โควิดเนาะ เป็นหลายแล้วสัตว์ประเทศพม่านะติดโควิด อันตรายพี่น้องเอ้ย บ่เศร้าเถื่อ
เบิดปีนี้บ่พี่เจ้า
โอ้โหแล้ว มันสิเศร้าจังยังเลยประเทศได้ก็ระบาด ทางเมืองนอกก็ระบาด เบิ่งข่าวอยู่แม่หมอนน่ะเบิ่งแต่ข่าว ข่าวเรียกบ้านการเมือง จักภัยธรรมชาติจักภัยโควิด สมทบกัน แซ่บอยู่บ่สมหมูนี่ คนว่าเราเห็ดบ่อยากคักปานใดสุดนี่ ปั่นมาให้แม่นะนี่เอามาบ่แม่นจกเอาบ่เอาดอก จกเอง มันเป็นเลยเด้อลืมกิน
เป็นว่านี่
คือห่อสมเลยลืมกินพี่น้องเอ้ย ทำนี่แหละพอดีกินนั่นแหละ ตื่นมาหาแต่แนวกิน จักสิกินหยังเนาะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้สิกินหยัง ไปตลาดอะ เดิมๆ มีแต่แนวเดิมๆ ไก่ หมู ปลา หมดเท่านั้น พอกินแต่ผักนั่นแหละ ลวกผัก พอกินแต่ผัก ไคแน่ ป่นปลาทูก็แซ่บ มาอุ่นอีกก็แซ่บ กินยามมื้อเช้า กินข้าวกินยา กินข้าวเพื่อกินยาซื่อๆ อยู่นำยาแม่หมอนก็ได้ พออยู่ดีดอก ตลาดกับปลานิล พอกินแต่ปลานิล ปลานิลถืก โล 50 บาท แดดส่องหน้า
เนี่ยเขามานำ
หน่อข่าก็แซ่บ
ตับหัวมันเก่ง
ก็พอกินเด้ตัวแก่ กินก็อ่อนนะ ไปกินลำมัน นี่ก็บ่กิน หัวมันน่ะ ก็มักจะยำกิน หัวอ่อน ขาอ่อน นั่นไงบ่มา
เอาคลิปนี้ขีงลาไปก่อนพี่น้องเด้อ ไปกดไลค์กดแชร์ช่องน้องขีงยายหมอนพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย
เอาคลิปนี้กับแม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับสไครบ์ให้ช่องน้องขีงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย